สบายดีพี่น้อง พบเพาะกับส่องน้องแทนคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้ก็มากินข้าวเช้านำน้องแทนเด้อมากินไก่ทอดนำน้องแทน บักหลาหันหน้าใส่ปลาลุงกินให้ปลาลุงเบิ่งลูก น้องแทนกินข้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวเองผูนกระบวยกระบวยกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเฮาบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเนาะเฮาก็ บ่ค่อยอันมีเวลาเนาะแล้วก็ บ่ค่อยมีเวลาเพราะว่าน้องแทนเพิ่นสอบพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ อ่ะนั่งนั่งนั่งหันหน้าให้ปลาลุงกัดไก่ให้ปลาลุงเบิ่งนี่นะนี่เออนั่นเด้นะ มาเด้อปลาลุง
ปลาลุง
กินข้าวน้ำนองแทนเด้
กินข้าวน้องแทน
อ ว่าดังๆนี่ติลูก
กินข้าวน้องแทนเด้อ
กับไก่ เอฟ ซี ของมากพี่น้องเอ้ยแม่ทอดนะเผาแล้วเผาอีกย่างกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่ ของมาก เมื่อคืนน่ะก็ทั้งพ้นทั้งลมพี่น้องเป็นตาญาติได้ไง ง่ากระทินก็จนหักจนอันนะเบิด ป้อนข้าวลูกชายพี่น้องเอ้ยลูกชายหิวข้าว แซ่บบ่ล่ะ
อืม
แซ่บนี่ได้ในสิมัน
อืม
จะสิเบิดน้องหนึ่งแล้วพี่น้องสิเบิดเบิดน้องหนึ่งน้องที่สองกำลังสิเริ่ม น้องแทนนั่นเดี๋ยวนี้เพิ่นกินข้าวเก่งเดี๋ยวนี้นะ
อืม
กินให้ปลาลุงเบิ่ง เออแซ่บบ่ลูก
อืม
กัดกัดน้องไก่ฝือ กัดให้ปลาลุงเบิ่ง พอน้องแทนก็ยังบ่ทันได้ลงมาดอกพี่น้องจ้ายังอยู่บ้านพุ่นแหละ กะกราบขอขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็ อ่าที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์เป็นห่วงเฮากับห่วงลูกชายเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่เป็นห่วงเฮากับลูกชาย เมื่อคืนน่ะก็ทั้งพ้นทั้งลมย่านพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันโกกไม้หลายเด้ย่าน
จ้า
มันลมกระดักกระดอลมแทะลมว่าหักบ่เฮิงพี่น้อง
ฝากโรงเรียนมาหาเด้อ
บ่เฮิงประมาณ บ่ฮอดชั่วโมงดอกพี่น้องประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าครึ่งชั่วโมงนี่แหละ
อืม
อย่างเก่งกับพี่น้องเอ้ย
อืม
อะละ
อืม
มันเบิดก็เอาไม้มันเบิดก็แหนทางนี้ตี้นี่นะนี่ เอาขาวนี่ กินข้าวกับลูกชายก็แซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้ออากาศก็หนาวเย็นว่อยๆอยู่ เอาข้าวใส่ลูก น้องแทนนะกินข้าวเก่งคู่มื้อนี่นะกินนมก็เก่ง เอาภาษีเอาเอาเอาหนาใหญ่ๆนะออกมานะแม่ ออกมา เดี๋ยวปลาลุงสิให้ กินนมก็เก่ง นมอ่าโอวัลตินนะเท่าละสองกล่องสามกล่องกินขนาดกินข้าวอิ่มนะพี่น้องเลย เพิ่นอ้วนในเดี๋ยวเพิ่นเริ่มมีซีมีสันอ้วนหนาติ่ม
อืม
นั่นแหละพี่น้องเลยอยู่กับลูกกับจังซี่แหละ ป้อนข้าวลูก งานเฮาก็ยังพันแล้ว เฮาก็เลยป้อนข้าวลูกก่อน
นะหาลาเอา
ยังบ่แล้วเรียกกัดตัวใหม่ลูกนี่กัดเอาตัวนี้นี่เอาตัวนี้ กัดกินตัวนี้ตัวนี้มันเบิดแล้ว
อืม
เออกินตัวนั้นก็กินเลย ผูนกินกระบวยกระบวยแต่ได้ปลาลุงเอ้ยน้องแทนนี่ น้องแทนในกินข้าวเก่งกระบวยปลาลุงเบิ่งผูนคำยิ่งใหญ่ เอาเนี้ยมองมาปลาลุงบ่เห็นมันหนาใหญ่โพดปลาลุงบ่เห็น หำ โอ้ยโอ้ยปลาลุงเสียเอามากอกซับหัวเลยแหละ บรรยากาศก็หนาวเย็น ลมพัดบ่อยๆ เอาหมากลิ้นไม้เต็มเลยตัวซะ หมากลิ้นไม้เต็มเลยตัว เดี๋ยวมื้อได้มื้อหนึ่งแม่สิเอามาก้อยกินพี่น้องเฮาสิเผาเผาคือกันแล้วเนาะหรือว่าต้ม ต้มมันบ่ค่อยหอม หมากลิ้นฟ้านะพี่น้อง กำลัง
มา
เป็นยาวแล้วพักใหญ่เลย
อย่างนะ
หมากลิ้นฟ้า อ่ะ
หา เนี่ยแบบ
พูนอยู่ในสวนพูน เอามาก้อยกินแซ่พี่น้องหมากลิ้นฟ้าเผานะคะเอามาก้อยใส่กับขัวใส่ปลาปลาแดกกันนะพี่น้องก้อยแซ่พี่น้องตะกี้เฮาก็บ่เคยกินดอกนาซาวเนาะ นาซาวเพิ่นอันน่ะเพิ่นเฮ็ดสู่กิน แซ่บพี่น้องเอ้ยเห็น ขมแต่ว่าขมแต่ว่ามันแซ่บมันนัวนะพี่น้อง เฮาก็บ่เคยกินบ่แล่นอัน นาซาวคนเมืองทางเมืองอิหยังแหละ เมืองหนองบกเมืองอันนั้นพุ่นแหละพี่น้องเพิ่นมาก้อยเพิ่นเฮ็ดสู่กินติดใจพี่น้องก็เลยแซ่บ
อ๋อ
เวลาเห็นหมากลิ้นไม้บางที่แม่บางที่แม่น้องแทนก็ก้อยกินใส่มักนาวคือเฮาก้อยลาบหมูลาบหยังนี่แหละพี่น้อง
อ๋อ
เอาข้าวใส่ ผูน้องไก่กับน้องที่ซองก็จนสิเบิดเลย ยับออกมา เดี๋ยวปลาลุงสิหาย
อืม
ปลาลุงสิหายบักหลาเดี๋ยวเขาสิ
อืม
เดี๋ยวเขาสิอันนั้นอีก เอ้ากินข้าว เล่น เล่นไปแบบนี้แหละ ประตูห้องเฮาก็คือว่าอะไรเนาะพี่น้องมันลังกะซีมันลังกะซีก็จะเอ่อ เพิ่นก็ เป็นห่วงเฮาเนาะเพิ่นนะให้เฮาปิดประตูดีๆเจ็บๆเนาะเข้ากับถ้าถ้าขโมยคนมากเขาตีนยันบาดเดียวก็คือสิปึ้งไปไปไปเบิดหมดเลยพี่น้องแต่ว่าคือสิบ่มีไผดอกเข้ามาพี่น้องนอกจากคนลูกค้าเข้ามาหาซื้อของแล้วก็เข้ามาส่งเข้ามา ลงข้าวโพดพี่น้อง นั่นแหละ เอาลูกค้ำ เอา แขวแขวห่างๆเลยยิ่งด้วยค่ะ อ่ะกินดีๆลูกกินดีๆ กินดีๆกินข้าวนะ อ่ะกินดีๆกินข้าวนะ จักนัวหรือยัง จักนัวหรือบ่นัวแม่ก็บ่ได้ซิมเบิ่ง
นัว นัว
อืมแซ่บแห้งซีมืออีแม่ เผาพี่น้องเอ้ยแม่ทอดกะเพรา อยาก พอบริกินหลายมื้อเด้ เฮาเฮาก็ซื้อ เมื่อวานเฮาก็บ่ได้เมื่อวานเฮาต้มไข่ให้กิน
อืม
แขวห่างๆนะอุ้ยเดี๋ยวสิไปซับปะลุงเลยแหละ เอา
แม่
น้องแทนจอมซนเอามากินข้าวกินให้มันอิ่มลูก
ทุกจ้ะ
แหงของเก่าของทรายพี่น้อง
จ้ะ ทุกจ้ะ
งานเขาก็ยังไม่ได้ป้อนข้าวลูกเลยเขาก็จะไป ต่อพี่น้อง อ๋อเป็นตาแซ่บแท้ เอาข้าวใส่ลูก
อืม อืม
เออกระบวยกระบวยเนี่ย
อืม
อืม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 
อืม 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 อืม
ผ่าลงทนตัวมันขึ้นเป็นตะยานแห้ง พออยู่กันชามคนนะเพราะว่า ลูกสาวป้าเพิ่นบ่ทันเลิกงานอยู่ มาลูกมาอีจ้อยมาสิไปชูนโทรศัพท์แม่นะ เอามานั่งกินดีๆ
อืม
กินข้าวนำน้องแทน
อืม
น้องแทนจอม
อ้าวอ้าว
ไปแล้วพ่อพี่น้องเวลาไพ่เขามากับ ค้าขาด มาแปดโตเก้าโตเนาะ สิเวลาไพ่เขามากับมันเฮานะพี่น้องเป็นตายาก ลูกค้ามาซื้อข้าวโพดช่วงนี้ข้าวโพดขายบ่ออกพี่น้องเต็มเบิดเท่าเดินช่วงนี้นะ มื้อน่ะก็มาลงสามรถ มื้อวานมื้อมื้อก่อนมื้อวานมื้อก่อนน่ะก็มาลงสองรถแต่ก็ฟางอีกพี่น้อง บ่ข้าวโพดน่ะบ่มีบ่อนขายขายบ่ออก
เนื้อ
เพราะว่าช่วงนี้ ช่วงนี้ข้าวโพดมันหลายเนาะช่วงนี้ข้าวโพดตายแหลกตายนะมันหนามันยังหลายข้าวโพด เดี๋ยวช่วงยามแล้งไปนะพี่น้องมื้อละสี่ร้อยสี่ร้อยขายก็จน
อืม
น้ำเฮ็ดน้ำกับจนบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย ลาแล้วปะลุง เอาลาปะลุงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว